สวัสดีค่ะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราได้นำเสนอความอัจฉริยะของ Switching Full Bridge ไป วันนี้เราจะมาดูการประกอบใช้งาน Power Amp ได้จริงของ Switching Full Bridge นะคะ ว่ามีระบบ Protection อย่างไรบ้างนะคะ กว่า 50% ของการชำรุดเสียหายของ Power Amp ส่วนใหญ่จะเกิดจากการช็อตของสายลำโพง วันนี้เราจะมาดูว่า Power Amp ของ Maximum Sound เมื่อมีการช็อตลำโพงเกิดขึ้นแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างนะคะ เราลองเปิดเครื่องดูนะคะ เมื่อเรานำสายลำโพงมาช็อตกันนะคะ จะเห็นว่าระบบ protection ของ switching จะตัดการทำงานทันทีนะคะ เพื่อป้องกันลำโพงอันเป็นที่รักของทุกท่าน และป้องกัน power amp ของค่าย Maximum Sound ได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่เมื่อเรานำสายลำโพงออก ระบบก็จะทำงานทันทีค่ะ ลองดูค่ะ
ดุดดังขึ้นสวรรค์ชั้นพรหมหากคุณมัวเฉยก็เลยไม่รู้
เห็นไหมคะว่าระบบจะตัดการทำงานทันทีค่ะ เพื่อเป็นการ protect ตัวเองค่ะ
รีรอทำไมใหญ่ไม่ตอบคำวอนผมคนใจ
เป็นยังไงบ้างคะ ระบบ Power Amp อัจฉริยะของค่าย Maximum Sound และเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณลูกค้า ทาง Maximum Sound รับประกันสินค้า Power Amp ทุกรุ่น เป็นระยะเวลา 3 ปีเต็มค่ะ เพื่อให้คุณลูกค้ามั่นใจกับประสิทธิภาพของค่าย Maximum Sound คุณลูกค้าสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0909090599 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าคุณบอกผมด้วยคำว่ารักขอเป็นกรี๊ดนะ